สวัสดีค่ะเจอกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะของชั้นปฐมศึกษาปีที่6ค่ะคลิปนี้เจอกันเป็นคลิปที่46แล้วนะคะคุณครูมีการบ้านใช่ไหมคะให้เราทำในหนังสือเรียนใช่ไหมคะหน้าที่41ข้อที่2ข้อที่3ใช่ไหมคะคุณครูให้เราทำใส่สมุดใช่ไหมคะเพราะว่าโจทย์ยาวมากเลยเรามาดูข้อที่2กันนะคะ ข้อที่2โจทย์มีอยู่ว่าจิตอาสาค่ะปลูกป่าแชร์เลน2กลุ่มได้แก่กลุ่มตะวันค่ะมีสมาชิก24คนและกลุ่มจันทราค่ะมีสมาชิก32คนแต่ละกลุ่มได้รับก้าไม้โกงกลางค่ะจากผู้นำชุมชนจำนวนเท่ากันโดยสมาชิกแต่ละคนในกลุ่มเดียวกันได้รับต้นก้าไม้จำนวนเท่ากันผู้นำชุมชนจะต้องแจกก้าไม้โกงกลาง ให้แต่ละกลุ่มอย่างน้อยที่สุดกี่ต้นและสมาชิกของแต่ละกลุ่มได้รับต้นไม้กองกลางคนละก,กี่ต้นข้อนี้เราจะต้องหาด้วยกันทั้งหมด2คําตอบนะคะก็คือว่าเราจะหาว่าน้อยที่สุดกี่ต้นแล้วก็ในแต่ละกลุ่มจะได้กี่ต้นนะคะเรามาดูวิธีคิดของเราเลยค่ะวิธีคิดนะคะหาจํานวนต้นก้าไม้กองกลางที่น้อยที่สุดค่ะ แต่ละกลุ่มนะคะข้อนี้คุณครูจะหาครนค่ะรู้ได้ยังไงว่าครนน้อยที่สุดก็ต้องเป็นอะไรคะคําว่าน้อยที่สุดคูณร่วมน้อยนั่นเองก็ต้องใช้ครนในการหารน,นะคะเรามาดูเลยค่ะข้อนี้ตัวอย่างของเขาจะเป็นแยกตัวประกอบคุณครูว่าแยกตัวประกอบ วิธีมันยาวเกินค่ะแต่คุณครูชอบวิธีหานนะคะแต่ถ้าใครถนัดวิธีไหนก็ทําวิธีนั้นเลยนะคะแต่คุณครูจะทําวิธีหารค่ะอันนี้คือตัวอย่างของการแยกตัวประกอบเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือวิธีหารค่ะ<ม>หารคอรอนอนะคะวิธีหารคอรอนอก็หา,หาแม่สุดหาแม่สุบคูณค่ะแม่สูงสูงมาหารถ้าหารจบในขั้นเดียวก็ยิ่งดีเลยค่ะ 24แล้วก็32นะคะเราจะมาหาว่าคอรนของ24และ32คืออะไรเอาแม่อะไรมาหารดีคะพยายามเอาแม่สูงๆมาหารนะคะคุณครูจะเอาแม่8มาหารค่ะ8อะไรถึงจะได้24มีหรือเปล่า8อะไรได้24คะ8 3เป็น24ใช่ไหมคะก็เขียนลงไปต่อไปค่ะ8อะไรได้32มีมีไหมคะ แ่4เป็น32นั่นเองอันนี้ในการหา2จํานวนนะคะเราก็ต้องหาตัวมหารได้ทั้ง3แล้วก็4มีอีกไหมคะนอกจาก1ไม่มีแล้วใช่ไหมคะเราก็คูณกันเลยค่ะก็เอา8คูณ3คูณ4นะคะข้อนี้จะเท่ากับ96เหมือนกับการแยกตัวประกอบเลยค่ะเราหาคณนอนของ24และ32ได้แล้วนะคะก็คือ96เรามาดูต่อเลยค่ะ เรามาดูนะคะแสดงว่าผู้นำชุมชนจะต้องแจกก้าไม้กงกลางให้แต่ละกลุ่มค่ะอย่างน้อยกี่ต้นคะ96ต้นนั่นเองเรามาดูว่าสมาชิกแต่ละคนของกลุ่มตะวันและกลุ่มจันทราจะได้รับคนละกี่ต้นนะคะต่อเลยค่ะและสมาชิกกลุ่มตะวันค่ะจะได้เท่าไหร่กลุ่มตะวันก็คือ24ใช่ไหมคะคอะนอที่เราหาได้ก็เอามาตั้งค่ะเอา9 6ตั้งค่ะหาร24เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ4ต้นนั่นเองต่อเลยค่ะสมาชิกกลุ่มจันทราก็เท่าไหร่คะสมาชิกกลุ่มเขามี32ใช่ไหมคะตัวต้าของเราก็ต้องเป็น96ค่ะหาร32เท่ากับ3นั่นเองค่ะดังนั้นค่ะผู้นำชุมชนจะต้องแจกก้าไม้กองกลางให้แต่ละกลุ่มค่ะอย่างน้อย96ต้นนะคะต่อกลุ่มโดยสมาชิกของกลุ่มตะวันค่ะจะได้คนละ 4ต้นนะคะและกลุ่มจันทาจะได้คนละ3ต้นนั่นเองค่ะคำว่าตอบนะคะให้หนูนำคำว่าด,ดังนั้นตรงนี้นะคะลงมาเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็เปลี่ยนจากเลขอารบิกนะคะเป็นเลขไทยค่ะเรามาดูข้อที่3ต่อนะคะโจทย์มีอยู่ว่าสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งหนึ่งมีรถตู้เดินทาง ไปตลาดลงเกลือค่ะจังหวัดสักแก้วนะคะ3เส้นทางดังนี้ค่ะเส้นทางที่1ค่ะรถจะออกทุกๆ50นาทีเส้นทางที่สรถจะออกทุกๆ30นาทีเส้นทางที่สนะคะรถจะออกทุกๆ45นาทีโดยรถตู้ทั้ง3เส้นทางค่ะออกเดินทางพร้อมกันในเวลาตีสามนั่นเองรถตู้ทั้ง3เส้นทางจะออกเดินทางพร้อมกันครั้งต่อไป ในเวลาใดเราจะต้องมาหาเส้นจำนวนค่ะข้อนี้จะมีด้วยกันแค่กี่คำตอบคะเราไปดูเลยค่ะเรามาดูวิธีคิดนะคะวิธีคิดของเราก็คือหาเวลาที่รถตู้ทั้ง3เส้นทางนี้จะออกพร้อมกันครั้งที่2ใช่ไหมคะข้อนี้คำว่าทุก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 นะคะก็ต้องคูณเข้าไปใช่ไหมคะในการคูณจะต้องทำอะไรคะ คอนอใช่ไหมคะเพราะว่าคูณร่วมน้อยถ้าหอรมอจะเป็นหารร่วมมากแต่คาว่าทุกๆในโจทย์ของเราก็ต้องเป็นคูณข้อนี้เราต้องใช้คอรนอนะคะคอรนอคุณครูจะเอาเป็นวิธีหารค่ะเพื่อว่ามันง่ายดีค่ะเราจะต้องหาคอรนอนะคะของ 50, 30แล้วก็45ค่ะเรามาดูที่ขั้นแรกเลยนะคะขั้นแรก 50, 30และ45อะไรคะหารทั้ง3าํจำนวนนี้ได้ คุณครูจะไม่ห้ามาก่อนห้าไรได้ห้าสิบห้าสิบนั่นเองห้าไรายได้สามสิบห้าหกสามสิบห้ารายได้สี่สิบห้าห้าเก้าสี่สิบห้าพิจารณาดูต่อค่ะในขั้นที่สองสิบหกและเก้านะคะถ้ามีสามจำนวนค่ะถ้ามีตัวที่เราจะต้องหาสามจำนวนถ้ามีสองจำนวนค่ะหรือสองจำนวนขึ้นไปก็หารต่อเลยนะคะที่จะหารได้ก็มีหกแล้วก็เก้าค่ะข้อนี้หารต่อได้นะคะ เอาแม่สามมาหารเลยค่ะ30ได้ไหมไม่ได้แล้วก็เขียนไว้เหมือนเดิมค่ะรอขั้นที่3นะคะ3หาร6ได้2 3หาร9ได้3ค่ะขั้นที่3จะมี1 0 2แล้วก็3นะคะหารต่อได้ไหมหารต่อได้ก็คือ10แล้วก็23หารไม่ได้เราก็เขียนไว้เหมือนเดิมโดยเอาแม่สุดคุณแม่2มาหารนะคะ2อ,อะไรได้10 2 5เป็น1ิ สอะไรได้2องสองหเป็น2อสองอะไรได้3ามมีไหมถ้าไม่มีก็เขียนเหมือนเดิมค่ะดังนั้นคณาของเราตามตรงนี้เลยนะคะเอาลงมาเขียนแล้วก็คูณกันค่ะจะได้คณาของ 50, 30และ45ก็คือ5คูณ3คูน2คูณ5คูณ1คูณ3นะคะเท่ากับ450นาทีค่ะเราจะมาหานะคะว่า450นาทีตรงนี้จะแบ่งเป็นชั่วโมงได้กี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง450นาทีนะคะคิดเป็น450หาร60 60มาจากไหน60มาจาก1ชั่วโมงมีกี่นาทีคะมี60นาทีนั่นเองก็เอา450ตั้งค่ะหาร60จะได้เท่าไหร่คะจะได้7ชั่วโมงอีก30นาทีใช่ไหมคะเนื่องจากค่ะรถตู้ทั้ง3เส้นทางค่ะออกเดินทางพร้อมกันเวลาตี3ใช่ไหมคะนับต่อค่ะก็คือจากตี3นับไปอีก เ็ดชั่วโมงอีก30นาทีนะคะตรงนี้คุณครูทำเส้นจำนวนไว้ให้เราดูเผื่อบางคนอาจจะคูณหรือหารไม่ถนัดหรือจะอาจจะนับเส้นจำนวนไม่ถนัดนะคะเราก็ดูตรงนี้ได้ค่ะก็ตรงนี้ตีสค่ะไปตีสีก็1ตีสไปตี5้ก็2 3 4 5 6 7ใช่ไหมคะ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็คือ30นาทีค่ะดังนั้นค่ะรถตู้ทั้ง3าเส้นทางจะออกเดินทางพร้อมกันนะคะครั้งที่2เป็นเวลาเท่าไร10โมง30นาทีนั่นเองเราก็ไล่เส้นจำนวนไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่ตี3ค่ะไล่ไปจนถึง7 7ชั่วโมงอีก30นาทีนะคะก็คือตี3าตีสตีห้าหโมง7โมง 8ปดโมงเก้าโมงสิบโมงแล้วก็สิบโมงครึ่งนั่นเองค่ะหรือสิบโมงสานะคะคําว่าตอบหนูก็เอาลงมาเขียนด้วยค่ะเพราต้องเขียนเป็นเลขไทยด้วยค่ะเรามาดูการบ้านดีกว่าค่ะการบ้านในหนังสือเรียนหน้าที่41เหมือนเดิมนะคะคุณครูจะให้เราทําข้อที่4แล้วก็ข้อที่5ค่ะทําใส่สมุดเหมือนเดิมเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเฉลยนะคะสําหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ